สบายดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนมาหังสุบอนจ้ะกินบักม่วงกินพี่น้องจ้านี่เอาเหนียวหึหึบ้านยายคือเก่านี่วะนี่บ้านนาคือใหญ่แท้ <laughs> นาคือใหญ่แท้ดีนะมาเลิกมาเลิกกินบักม่วงเลยพี่น้องเด้อ
แบบ
แซ่บสุดยอด
เขาให้แม่กิน
กินเถอะหากินได้
มีลำไยด้านนี้อ่ะ
ทำใจ
โตลำไย
เห็นแต่เที่ยวดมอยู่สิกินอันนี้นาดมอีกแล้วโอ้ยหนู
ชอบลำไยจริง
มานั่งข้างนี้นะเห็นว่านี่สิย่อยชิเบิ้ลนี่ตีกันอีกแล้ว <laughs> มานั่งนี่ฟังนี่ข้างบนนี่ขึ้นไปข้างบนนี่มาข้างนี้มา
รถนี่นี่อืมตอนไข่มัน
บ้า
ไข่มะม่วงพี่น้องไข่มะม่วง
อ้าว บ้าเลย ไข่มันหมด
ไข่มะม่วงนาย
ของดีด้วยเนี่ย
ต้นนี่พิเศษมันจะไข่มันจะออกบานจ้อยได้ดิ
อืม
ไปกินยังไข่มะม่วงอย่างนากินตัวมันก็ไม่เชื่อกันน้ำตาลปึกพี่น้องเอ้ย
แม่กินให้ดู
กินแล้วกินได้ก่อนไหมพัดหนาคือใหญ่จะไปนะถ่ายแต่นาคนมันเนาะเรามองไปไหนนี่นะยังไม่มานะ
อืม
แม่มันได้เลี้ยงแม่ไหม
ทำกับเขาหรือเปล่า
บอกแม่ไหมกินมะม่วงนะ
ทำกับเขาอ่ะ
ฮะ
มันมีคนหลายแม่เอ็ด
เออเขาขายอะไรรถอะไรฉันไม่เข้าใจมันวัดอะไร
แม่ที่ขับอัสลิเกือบจะเสร็จ
นั่นที่สมนะ
ร้อยยี่สิบหรือเปล่า
แล้ว
ไอ้สิบนี่เออฉันจองแปดแปด
ใครอะไร
บ้าอะไร
เดี๋ยวกูไปดูให้
รถ
บัตร
รถไฟฟ้า
อืมสกูตเตอร์นั่นนะ
กูไปดูให้
สกูตเตอร์อ้าวเสียงานบัตรไหนนี่นะนะ
หืม
ประกาศนั่นประกาศอะไร
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เพื่อซอยสิบเจ็ดเนาะหมู่สิบเจ็ดเนาะ
แหมบ้านเขามาถึงบ้านเอง
ดังกิน
ดังกินนี่
บ้านเองไม่ได้ยิน
ไม่ใช่หมวกใช่ไหม
อยู่เองพงพัง
ลำโพงพังหมดแล้ว
บ้านเองได้ยินหมดไม่ใช่หมวกก็ได้ยินฉันอยู่ก็นั่นได้ยินเสียงผู้บ้านใหญ่เลยนะเสียงเสียงผู้ใหญ่อะไรน่ะ
ไปสิ
เออเออผู้ใหญ่สีเสียงผู้ใหญ่สีน่ะดิ
เออออกเลย
อืม
มันก็ใครเป็นฉัน
อืม
ไม่ออก
ไม่เลยละ
อืม
อายุหกสิบเนาะแต่เสียง
หาใคร
หาไอ้หาไอ้นั่น
ไม่หาใคร
มึงไปดูยังไง
อยู่อะไรอยู่ไหน
กำเหมือง
โอ้ยไม่ต้องไปสองฝั่งทางเต็ม
อืมอืม
ถามนี่
สามเราแพ้อะไรแพ้มัน
เวนไม่บอกไม่มี
หืม
เอาเห็นตรงนั้นมี
สองฝั่งได้นะเมื่อคืนนี่ฉันไปโทรมาบอกอยู่จักร้อยคันนี่หรอวะมอไซค์อ่ะ
ตำรวจเข้ามาถามเอิร์ธอยู่
อืม
วันนี้
บอกเลยนาย
บอกแล้ว
มันมาทุกวันมึงมันเองจะได้ไปวิ่งด่า บอกเลย
บอกแล้ว
เดี๋ยวเขาก็มาทุกวันเชื่อเถอะ เมื่อคืนนี่ยายเมื่อคืนก่อนน่ะมันซื้อเราไม่ไปกินเออก็มันวิ่งตามตูดฉันก็เลยสะลอสะลอนี่มันก็แยกหากัน
แจ้ง
มีรถแตะเดี๋ยวสองฝั่งทางเลยน่ะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวมันก็ขับไปไม่ทันอีกคอยดูเถอะ เต็มเลยบุกฉันว่าจะไม่มีเลยนะเมื่อวานนี่ครับเต็มเลยอยู่ฝั่งนั้นน่ะ
แล้วคำคำทำไมมา
วันนี้มีไหม
เต็มกันยังมาสองฝั่งทางที่เก่า
มาแล้วมาแล้ว
ถ้า ถ้าถ้าตอน
คิดมัน
มาเร็ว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 
ถ้าตอนดึกเราแบบขับรถอะโดนชน
อิ่มไม่อยากอิ่มแล้วฮะ เช้าอิ่มแล้วฮะ ลำไยจากเอฟซีเชียงใหม่ มันดวงเบิดแกเอ่ยลูกใหญ่มันดวงเบิดเลย แกดูไหมอันลูกที่มันดวงเงากระเรียกมากินอันนี้ไปได้กินมาเรียกก็กินอันน่ะ
โอ้ยเน่า
มันล่วงเบิดเลยวันน่ะ เพราะอะไรเขาปลูกไม่ได้อันนั้นน่ะเขาเอาอันนั้นครอบมันนะ
เน่า
ระวังมันเน่าได้ด้วยนะ
ไอ้ไอ้มันดมแล้ววิทย์มามันก็ดมแล้วลมอีก ลมแล้วลมอีกว่ามันเน่าไหมนะ
อืม
อืม
มันมันจะได้กินอยู่ข้างในเนาะ
เห็นหลุดไปหลุดไปเป็นกลุ่มเต็ม
ก็อยู่นั่นกันยังวะ
เนี่ย
อืมฉันมาเต็มสองฝั่งเลย
อืม
มันก็ มันมันก็มันสิมันก็สิละลมคนตีกันนี่กันน่ะคนละฝั่งก็มองกันนี่น่ะ
มันมาเช็คกินนะ
ไอ้น้ำใช่ไหม
เออเต็มสองฝั่งเลย
เพชร
มันบอกมันไปให้เขาดูอะไรกันเนี่ยเจ้าพี่น้องมัน ไม่ถามนี่เด้นคนกี่มา
มันไม่เห็นเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวก็ยังบอกว่า
เฉย
ตอนนั้นมันเปรี้ยวเพราะอะไรมันน้อยอันนี้มันเข้าเกณฑ์แล้ว
กูจะไปที่ไรเนี่ยตลอด
ตั้งไปยังว่าอยู่หันมีแต่สาวๆหน้าขาวผ่องเลย
ตอนเช้าเช้า
ๆคือก็ไปวนดูสาวสักรอบหนึ่ง
อืม มันเป็นถ่ากลับมา
ถ้าสาวอะไรทำขอแค่ตอนเพื่อนไปแป๊บเดียว
อืม มันตกไปซ้ำซะนี่
ไม่เคยได้ไปเลย อืม
หมู่บ้านฉันว่าสิไม่เห็นได้ไหม
บ้านอื่นบ้านอื่นเขามาเช็คอินมาหรอ
เต็มอีกอ่ะน่ะ วันตอนขับทั้งกลับไปเต็มเลย้เออ
โอ กันมือติดแล้วเนาะ
อืมเอาคน
อืม
ยายให้คนเขากันแม่นอยู่
คน บ่คนอยู่นี่น่ะเอามากันเป็นเทปเนี่ย
อืม อืม
ตอนนั้นนี้เขาวิ่ง
มือติดแล้ว
ไม่ดอกมือที่เดียว
ที่มาคนให้มันเข้ากัน
พี่เคยได้เนี่ยกับพี่เคยประมองในใส่จนเบิด
อืม
ถ่ายเดี๋ยวสองที
เดี๋ยว
ใหญ่
เอาไว้นั่นนะได้จ้าไม่ต้องเอาออกเอาไว้นั่นแหละ
กับพวกเหลือของหลาย
ใหญ่คนใส่กันทำไม
มาให้กินเอง
กินด้วยกันทำไม
อ้าวอันที่ใหญ่จับอันที่มันติดเอามาจิ้ม
มันเป็นลำไยสดเขาอัดกล่องมามันเลยเป็นแบบนี้
ถ้าแห้ง
เห็นไหม ท่านกระดังอันนั้นนะ กระสดเลยแกเก็บไปตัดใหม่ๆเลยใส่มา
อืม
ถ้าแห้งมันจะไม่มันจะไม่เหงาเนาะ
มันลงคลิปแกกามานี่
หนูยังใหญ่เลย
อืม
ใหญ่เนาะ
แกก็ทำให้ดูเลยน่ะที่ว่าเอามากันตั้งแต่วันไหน
ไอหมูเกรดเอเขาเนี่ยเนี่ย
ก็ยังดิ เอ้ยแกยังมันไม่เป็นราคาเขาเลยไม่ตัด
ลำไยใหญ่ แม่นแล้วลำไยกิโลละแปดบาทหนึ่งไอ้ม่วง
ยายมีข้าวคั่วด้วยล่ะ
แปดบาทกันไหนสองบาท
เกรดเอสองบาท เกรดเกรด
สี่บาท
ของแกนี่นะสองบาทเนี่ย
อืม
สี่บาทสองบาทอีนั่นมันฟันทิ้งกันเป็นลมมันถ่ายลง
เห็นไหมสี่บาทที่ว่าเขาเอามาใส่รถมาโยนทิ้งบ่ำบ่ำในทิกตอกนั่นน่ะ
อืม
ขายทำไมทิ้งดีกว่าว่ะใครอยากได้ก็มาตักเอาเลยว่ะกองเกมเว็บ
น้อยหนาน้อยหนาสวนน้อยหนาน่ะเนาะ
อืม
เอามาเททิ้งแน่
น้อยนายเด้อ โอ้ยเนาะก็ปวดเรื่องลำไยก็ไปหอดลอยนายแล้ว
เขาพูดเรื่องลำไย
น้อยหนาก็มีมาทิ้ง
ไม่แน่ไม่แพงดอกเอ้ยไม่ถูก
อุ้ย
โอ้ยไม่จริงหรอก
ดอกเลยนะน่ะ
ย่อยใส่อืม
ไปกดอะไรเลย
อ้าวกดสาดกดเต
แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ หน้าผู้ใดขาวก็มูสามคนพี่น้อง
กินตัดหนากันใหญ่เลย
ผู้ผู้แสดงคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แต่อันนี้มาที่หลังผู้ซอยมาที่หลังพี่น้องจ๋า ทีนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องจ๋าเอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า สวัสดีจ้าจั่วจั่ว